เพื่อนๆดรแต๋วมาอยู่กับเห็นวัวนะคะ ก็เลยถ่ายรูปวัวก่อนนะคะ นานๆจะเห็นนะคะ ก็เลย ลงถ่ายกับวัวนะคะ แต่ไม่กล้าไปใกล้นะคะ เพราะว่ามันจะกลัวมันจะขวิด เนื่องจากว่าใส่เสื้อดอกไงมันมีประเพณีเขาเรียกว่าเขามีคำพูดกันว่า ถ้าใส่เสื้อแดงๆดอกๆเนี่ยวัวควายมัน ขวิดไหมนั่นนั่นนะเจ้าของบอกไอ้นี่นี่ นี่ท่านท่านเป็นเจ้าของวัวนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ เขาบอกว่า ขวิดใช่ปะนั่นนั่นนั่นโอ้เจ้าของบอกพยักหน้าเออเออวัวควายขวิดถ้าอย่างนั้นฉันคงไม่ไปคงคงไม่ไปแล้วจะเอาแค่นี้แหละเนาะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปนะ เอา เอาวัวเอาควายไปอธิบายใน YouTube อะในคอนเทนต์อะ มัน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เราก็เลยมาถ่ายซะเองเลยเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อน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 ๆวันนี้ดรแต๋วก็เจอฝูงวัวนะคะ ที่ในฝันของน้องกรณ์ที่บอกว่าวัวของใครก็ไม่รู้มาเต็มทุ่งนาเลยนะคะ ที่ดรแต๋วบอกว่าวัวตัวนั้นก็คือโควิดไงโควิด สิบเก้า ไงเพราะว่าโคโคก็คือโควิดนะ แล้วก็มันระบาดไปทั่วไงคะมันก็เลยไปที่ทุ่งนาของใครของใครไปทั่วเลยนะคะ ไปตามบ้านด้วยนะคะ วัวตัวนั้นนะวัวตัวนั้นนะคือโคนะคะ โคคือโควิด สิบเก้า ไงคะ ที่ดรแต๋วบอกไว้แล้วใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยเจอวัวแม่ลูกแล้วก็โอ้โหเป็นฝูงเลยนะคะว้ายเยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้โหชอบมากเลยนะคะโอ้โหมีวัวมีวัวสวยทุกตัวเลยนะคะหูนั่นนั่นนั่นซิกแพคซิกแพคโอ้โหซี่โครงวัวโอ้โห ดูดูแม่ลูกแม่ลูกดูซิกแพคโอ้โหซี่โครงสวยโอ้โหถ้าเป็นหนุ่มๆนะคงจะชอบ ก็คงจะชอบนะ เพราะว่าหูใครที่เห็นเป็นซี่โครงนะอัน สวยมากเลยนะคะ งาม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  มาถ่ายรูปวัวเองเลยนะคะ เพราะว่าเวลาจะเอารูปจากในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาก็บอกว่ามีลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์อะไรก็ลิขสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะคะ เอาวัวเต็มเป็นๆเลยนะคะ ที่บ้านดรแต๋วเองนะคะ ที่บ้านสระทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โอ้ยวัวแม่ลูกเห็นไหมคะโอ้ย เวลา เจ้าของบอกว่าควายเลี้ยงยากกว่างัว เพราะว่าควายกินแล้วต้อง
วิ่งลงลงน้ำ
ต้องลงน้ำอืม
ถ้าอากาศร้อนๆนี่ลงลงน้ำเลย
อ๋อแสดงว่าวัวเนี่ยเขาทนกว่า
ทนกว่า วัวทนกว่า
แล้วเราจะเอาวัวไปให้น้ำตรงไหนได้เนี่ย
วัวไปกินน้ำของ
อ๋อ คลองที่เป็นห้วยเราสมัยก่อนไหม ห้วยเราเนาะ ดูนางยังจะกินตลอดเลยนะ ดูนางอะตายแล้ว
เดี๋ยวได้เวลากินน้ำไปสี่ห้าโมงเนี่ย
มีลูกกี่เดือนแล้วนะลูกอะ
ลูกประมาณสองเดือน
สองเดือน โอ้